สวัสดีจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ตัวเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายดูนะคะ ว่าวันนี้เราจะกินข้าวมื้อเช้ากับอะไร เย้ เย้ เธอก็เตรียมตัวเสร็จแล้ว ห้องตัวเอง I'm back ค่ะ มื้อเช้าของเราสปาเกตตี้ และน้ำจากเมื่อวาน นี่คือมื้อเช้า ส่วน my friend is eat ไม่สิบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ความรันทดก็คือนั่งกินอยู่ข้างหน้านี้เลย เรากำลังจะเดินทางไปปลูกป่าที่ป่าชายเลนกันนะคะ
เตะเลย
แต่
ไม่จบ
เราก็นั่งกันนั่งกันนั่งเห็นเราอยู่แบบตอนนี้นะคะ เรากำลังนั่งรอให้เขาพาเราไปขึ้นเรือแล้วก็ลงทะเล อยู่บนเรือนะนี่ค่ะ
เธอเชื่อฉันไหมว่าเราเป็นคู่กัน เธอเชื่อฉันไหมดวงเราต้องคู่กัน เธอมีปัญหาตัวฉันก็รับฟัง รับรองได้เลยว่าเราต้อง
ฝั่งแล้ว เย้
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ได้น้ำมานะคะ เราแต่งตัวเสร็จแล้ว นี่คือมื้อเที่ยงของวันนี้นะคะ ก็มาอยู่บนรถกันนะคะกำลังจะออกเดินทางต่อ นี่รถก็เคลื่อนออกแล้ว แล้วเราก็กำลังจะมุ่งไปไหนก็ไม่รู้
ลงคลิปใช่ไหมโอ้ยลงคลิปนี่ติดตามไอจีได้ปะตามไอจีตรงนี้เลยนะ
เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ตรงนี้นะคะ
ตรงนี้นะคะ
เราได้ของมาค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งนะคะ
ของเราได้เปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใดโอเวลายังหยุดเคลื่อนไหวเพื่อที่ไม่เหงาอีกต่อไป
ขอหน่อยเน้นใจจางไม่โอเคจะมีบ่อยเงี้ยหัวใจมันคาใจ
เจอแล้วนะเล่นอย่างนี้หัวใจฉันทนลามองตาจะสมาธิกันในที่ในนี้บอกไม่น่าระวังตัว
ติดหนึ่งติดหนึ่งติดหนึ่ง alright ไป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 งั้นลงละลายความรักไม่ตกถึงใจนานละถ้ามันใจสั่นคนไงชีฟูฟูก็พอแต่ใจมันท้อแต่ใจมันท้อก็รออยู่แล้วช่วยเห็นใจหน่อย ช่วยเห็นใจเถอะ
เธอต้องส่งฉันไม่ชอบไม่ชอบใจอะไรมันจะต้องมีใจความไม่จอดติดหนึ่งติดหนึ่งติดหนึ่ง alright
ไปไปไปเหงาจนตาลายความรักไม่ตกถึงใจนานละทนจนใจสั่นมองใจชีฟูฟูก็พอแต่ใจมันท้อฉันนั้นฉันท้อก็รออยู่แล้วช่วยเห็นใจหน่อยช่วยเห็นใจเถอะ
ไม่เป็นไม่รู้จัก
ทำกับใครไม่ดีกับใครเอาไว้ เธอรู้ดีกว่า ช่วงนี้พระท่านเตือนไหม เธอระวังด้วยเธอว่าช่วงนี้ระวังหน่อย เห็นทำร้ายใครบ่อยๆ ช่วงนี้ระวังหน่อย ระวังเขาจะเอาคืนช่วงนี้ระวังหน่อย เข้าวัดทำบุญบ่อยๆ ช่วงนี้ระวังหน่อย คุณเธอที่หนีไปหมดแล้ว
คือจะไปถ่ายใคร
เราก็ล้างเกจเสร็จแล้วนะคะ ตามคลิปที่ตัดมาแล้วกันเนาะ นะคะเราเดินเข้าร้าน Converse แต่ว่าเราไม่มีตังค์ซื้อ 4 years no more, no you look at the world and I can't stop. No, I can't stop. So baby, call me closer in the backseat of your Rover. Get up, get up, so like that tattoo on your shoulder. In the sheets right off the corner of that madness that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. We ain't.
เธอหวานเจี๊ยบ
It all started in the summer, and you hit me like a breeze. Now we've
โรงเรียนแล้ว ถึงโรงเรียนแล้ว ถึงโรงเรียนแล้ว เราถึงโรงเรียนแล้ว มึงหันไปดูด้านหลังอะ ตัวประหลาด ก็ถ้าใครที่ชอบ vlog ไปค่ายแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญมากๆที่สุดในโลกนี้เลยนะคะ นั่นก็คือกดกระดิ่งข้างปุ่ม subscribe ให้เราตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย ก็ enjoy นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่าย STEM หรืออาจจะมี vlog ก่อนหน้าหรือเปล่า ต้องรอดูนะคะ บ๊ายบาย